ไทม์สแควร์ตอนบ่ายๆนะคะ คนแบบเป็นอย่างกันหนอนมาก <laughs> คนเยอะมากค่ะ เราเดินมาฮาร์ดร็อคคาเฟ่แล้วนะคะ
Yeah, now you play. I showed you that song.
เราเข้ามาใน Hard Rock Cafe นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นโซนบาร์อะก็คือจะต้องรอนานนะ เพราะคนนั่งบาร์เยอะ แต่ว่าเรามาทานข้าวแล้วก็ดื่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้แยกให้โซนให้นั่งไปอีกที่หนึ่งนะคะ เขาก็จัดสวยด้วย New menu ต่างๆ Drink
Kato Lumi, mitä sä haluat? Haluatko mä?
One night in Bangkok spicy shrimp
Kato Lumi, mitä sulla on täällä.
ก็เบอร์เกอร์เนาะแต่ว่า Hard Rock Cafe ส่วนใหญ่อะที่เราไปกินมาเนี่ย ทุกๆสาขาเขาจะมีเมนูที่เหมือนๆกันนะคะ ทั่วโลกนะ เราอันนี้เราเป็นสาขาที่10ของอ้อมแล้วนะ เออ ดู มาแล้วนะคะ สั่ง ribeye แบบโฮแบบชิ้นใหญ่นะตอนนี้สั่งเป็นกุ้งค่ะ ชิมกุ้งไหมชิมกุ้งก่อนใช่ไหมอันนี้ไม่รู้เหมือนว่าเคยกินหรือเปล่าว่าแต่จำไม่ได้
เฮ้ย น่าจะที่เยอรมัน
เผ็ดๆหน่อย หิวว่ากินก่อนนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ M&M Store นะคะ ที่ Times Square นะ จะเข้าไปดูข้างในมันมีอะไรบ้างอ่ะ ไป ของที่ระลึกของ M&M M&M โดยเฉพาะเลยนะ เป็นเสื้อเป็นอะไรต่างๆนะคะ ร้านใหญ่มาก 2 ยูโร เอ้ยสองชิ้น 30 ดอลลาร์ น่ารักดีนะ 10 ดอลลาร์ เป็นตุ๊กตา สีนี่นะมันจะมีสีม่วง ไม่เคยเห็นสีม่วงเลยเหมือนกันนะ แต่ว่า M&M มามี3ชั้นนะคะ นี่นะ มีที่พวกของเชิ้ตมีพวกทีเชิ้ตมีคอลเลคชันอะไรต่างๆนะ แล้วก็ chocolate wall ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูที่ชั้น2มีอะไร แล้วก็ชั้น3มีอะไรนะ มีเป็น3ชั้นเลย นี่รอลิฟต์อยู่ค่ะ ลิฟต์จะอยู่ข้างด้านหลังนะ เพราะว่ามีเด็กมาด้วย รถเข็นลูมี่นั่งรถเข็น มีเป็นแบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่ มีถั่ว มีไม่มีถั่วด้วยนะทุกคนตรงนี้ อันนี้คือ M&M Wall นะคะ คนก็มุงกันอยู่ตรงนี้นะ เยอะมาก แล้วก็มีเป็นสีที่เป็นแบบสีพาสเทลด้วยนะ มีสีพาสเทล สีชมพูอ่อน สีเขียว สีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เยอะมากอ่ะ
Yeah.
M&M Wall เต็มเลยนะทุกคน Where is Lumi? ของชำร่วยอะไรต่างๆนะ Headband M&M นะ 9.9 ดอลลาร์นะคะ ประมาณเหมือน 10 ยูโร 300-400 อยู่ ที่มัดผม M&M นะ จากกระดาษ M&M นะ มีมาสคอต กระเป๋า ใส่ลงใส่เหรียญนะ ลูกบอล ลูกเบสบอล น่ารักดีอ่ะ ส่วนใหญ่หนึ่งกระปุกก็จะเนี่ยสองกระปุก30 ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าอันนี้มันก็จะเป็นสีที่มันแปลกๆแปลกๆที่มันแบบว่า ไม่มีในร้านค้าธรรมดานะ สีอย่างสีพวกอย่างเงี้ยนะ สีพาสเทล สีม่วง สีเทา สีดำ ก็จะไม่มีนะคะ มีเครื่องเขียนด้วย มีเครื่องเขียนด้วยนะ ก็จะเป็น <laughs> สีต่างๆ M&M ก็สีสันสดใส ก็ราคาก็ 9.9 ส่วนใหญ่ราคาจาก 9.9 ทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นยางมัดผมดินส่งดินสออะไรต่างๆนะคะ จานชามยังมีเลยอะจานชามนะของ M&M อ๋อ2ใบ15 ดอลลาร์นะคะ อันนี้ 9.9 ดอลลาร์นะ ก็จะเป็นจานพลาสติกนะ ไม่แบบว่าเป็นจานแบบเครื่องแก้วอะไรต่างๆ ไม่ใช่นะ
Hey, Mommy,
มันมีบอกว่าจะถ่ายรูปมามันมีถ่ายรูปให้ค่ะมันมีถ่ายรูปให้นะ สวัสดีค่ะ M&M New York Yes, good. สวัสดีค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลุมิพามาที่ วันนี้ลุมิอยู่ที่ M&M New York ค่ะสนอ
ค่ะ
นิวยอร์กค่ะ นิวยอร์กค่ะ โอเคค่ะ นิวยอร์ก M&M นิวยอร์กมี3ชั้นนั้นเดี๋ยวพาไปดูไปกัน ไปจ้า อันนี้แตกนะ ฮ่า